สวัสดีครับ ผมยีนปุ๋ยตราหญิงงามนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคหรือเคล็ดไม่ลับนะครับ การกระตุ้นรากให้ใบแทงสม่ำเสมอ หรือพูดง่ายๆว่าเทคนิคการทำใบชุดที่หนึ่งให้อลังการที่สุดนะครับ เมื่อทุเรียนเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเนี่ยต้นจะเริ่มมีปัญหาคือระบบรากทำงานหนักโทรมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะดึงใบให้ได้แตะสม่ำเสมอทุกยอดเนี่ยเราจะต้องมีการกระตุ้นรากก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ เทคนิคตรงนี้เป็นเทคนิคสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับ ตัวเลดคีซึ่งเป็น indicator ในการปลดล็อกธาตุอาหารในส่วนของฟอสฟอรัสและแคลเซียม หรือพูดง่ายๆว่าเรามาปลดปล่อยปุ๋ยที่ตึงอยู่ในดินนะครับ ให้ปลดปล่อยออกมานะครับ ช่วยปรับ พี เอช แก้ปัญหาดินเค็มนะครับทำดินให้เป็นกลางนะครับ เมื่อเกิดช่องว่างในดินจากการใช้เลดคีเนี่ยราก จะเริ่มแทงทันทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมจะต้องบวกในกลุ่มของฟูวิกเข้าไปด้วยนะครับ กระตุ้นการแตกรากให้ได้แบบสม่ำเสมอ ก็แนะนำไมโครฟูวิกหรือฟูวิกพลัสตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ฉีดพ่นทางดินนะครับ ตามอัตราการใช้ครั้งละแบบนี้นะครับ รับประกันผลงานว่าจะแตกใบอ่อนภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ สามารถเติมตระกูลอะมิโนฮิวมิกฟูวิกก็คือตัวไตรโคฮิพัสเข้าไปได้นะครับ เพื่อเป็นการปรับปรุงดินไปในตัว สิบ วันเนี่ยใบจะแทงชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะเดินปุ๋ย ครั้งแรกนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ารากไม่เดินเราเดินปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยทำงานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้รากเดินใบแทงก่อนแล้วก็เดินปุ๋ยครั้งแรกนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยก็สามารถเลือกได้ตามความชอบนะครับ สายอินทรีย์เคมีจัดไปเลยครับ หก สาม สาม สิบสอง สาม สาม นะครับ ส่วนสายเคมีก็ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ บวกกับ ดูโอไมโครแคลนะครับใบชุดที่หนึ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้แข็งแรงสุดตัวดูโอไมโครแคลนะครับ จะทำให้ใบหนา ใบสมบูรณ์ แล้วก็ยืดอายุใบชุดที่หนึ่งให้ยาวนานที่สุดนะครับสำหรับเทคนิคสำคัญตรงนี้ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนธรรมชาติ ทุเรียนทำสาร ปลดล็อกสารแบคโคนะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นอายุทุเรียน